สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเทศกาลวันไหลนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเทศกาลในช่วงเรื่องของการรับน้องขึ้นดอยนะอะไรประมาณนี้นะครับหยอกเล่นหยอกเล่นนะ ก็โดยรวมนะครับเมื่อวานก็ยังมีการปรับตัวลงมาปิดลบต่อเนื่องจากเมื่อวันก่อนอยู่เมื่อวันซืนนะก็ตามที่บอกนะก็คือเมื่อวันซืนเนี่ยมันมีการปิดลบ ซึ่งก็ยังมองว่าระยะสั้นถึงระยะกลางยังไม่สามารถที่จะปรับฐานได้ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะยังปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะโดยเมื่อวานเนี่ยระหว่างวันมีการ rebound ขึ้นมานะครับทำ swing high อยู่ประมาณ 45,800 กว่าๆนะจริงๆถ้าเมื่อวานปิดบวกได้เนี่ยก็ถือว่าดีนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ตามที่คุยกันในไลฟ์เมื่อคืนนะก็ราคามีการปรับตัวลงมาปิดลบก็ยังบ่งบอกว่าการปิดลบต่อเนื่องยังแสดงให้เห็นถึงโอกาสที่จะมีแนวโน้มที่จะลงไปต่อได้อยู่นะครับโดยที่แนวรับในภาพใหญ่โอเคมันอยู่ประมาณ 44,100 ถึง 39,700 นะทีนี้วันนี้นะครับก็มีแรงขายกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะก็ราคามีการปรับตัวลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นใครอาจจะบอกว่าเพราะข่าวเพราะอะไรก็ไม่รู้นะแต่ทีนี้ตามที่เราดูกันเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้ราคาลงมาอยู่ประมาณสัก ทำ swing low อยู่ประมาณ 38,500 กว่าๆนะก็ มีลักษณะของการ breakout ตัวกรอบนี้เล็กน้อยนะครับทีนี้ในช่วงนี้ช่วงที่มันเบรก ช่วงนี้เดี๋ยวรอดูก่อนนะทีนี้ภาพรวมแน่นอนว่ายังไม่ดีนะครับแนวโน้มอย่างเงี้ยยังไม่ดีถ้าวันนี้ปิดลบแบบนี้ได้พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้นะครับซึ่งถ้ามีการลงไปต่ำกว่าโซนนี้นะครับก็จะบ่งบอกว่าภาพใหญ่ก็อาจจะเป็นการเปิดฉากเข้าสู่ขาลงแบบเต็มตัวนะหลังจากที่ในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยมันมีการฟอร์มตัวเป็นแนวโน้มขาลงมาแล้วตามที่เราไล่ดูโครงสร้างกันนะครับทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ทั้งในตัวคลิปอัปเดตประจำวันแบบนี้นะทีนี้ ลักษณะเนี้ยมันอาจจะมีการยื้อบ้างเล็กน้อยนะทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนถ้าวันนี้ปิดแท่งหลุดไปต่ำกว่า 39,700 เลยนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีลักษณะของการเด้ง retest แล้วลงต่อหรือดึงเป็น false break กลับขึ้นมานะครับสิ่งที่อันนั้นมันจะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะหรือเป็นการปรับตัวลงต่อเลยอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ายังไงนะครับช่วงนี้มันอาจจะแบบยื้อๆกันหน่อยนะแต่ถ้ามันทุบหลุดไปเลยเนี่ย ปิดต่ำกว่า 39,700 เลยผมมองว่าตลาดน่าจะ panic ได้ง่ายกว่าก็มีโอกาสที่จะลงไปต่อได้ง่ายกว่านะแต่ถ้ายังดึงยื้อๆอยู่ในโซนอยู่เราอาจจะเห็นจังหวะที่แบบยื้อสู้กันเล็กน้อยบางๆเบาๆนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะกลับตัวได้นะครับทีนี้อย่างที่บอกนะอย่างที่บอกในเรื่องของ divergence ที่เกิดขึ้นใน time frame ระยะสั้นนะครับอย่างช่วงนี้นะครับ ตอนที่มันลงมาพักตัวกันเล็กๆน้อยๆตรงบริเวณโซนแนวรับในภาพใหญ่ที่มันเกิด divergence นะครับในลักษณะของเป็น bullish divergence นะผมอันนี้คือลักษณะที่ผมบอกว่าปกติเวลาเราเจอ divergence เราจะไม่ได้ confirm ว่าเฮ้ยราคามันจะต้องมีการกลับตัวหรือดีดกลับขึ้นไปเลยนะเพราะฉะนั้น ในเคสแรกเนี่ยเราจะมองในแง่ของพอเจอ divergence เราจะมองว่าถ้าเป็นในฝั่งของ bullish divergence เราก็จะมองว่าโมเมนตัมในฝั่งของแรงขายเนี่ยมันเริ่มเบา มันเริ่มแผ่วไปนะครับ ซึ่งพอมาดูในส่วนของเทคนิคประกอบก็โอเค ก็หมายถึงว่าพอราคามันลงมาแตะแนวรับพอดีก็ตรงนี้อาจจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับ เลยทำให้ แรงขายเนี่ยเริ่มที่จะแผ่วๆไปบ้าง เพราะว่ามันลงมาแตะแนวรับในภาพใหญ่ แต่อย่างที่บอกนะก็คือถ้า divergence แล้วราคามันพักตัวโดยที่ไม่ได้มีการเบรกกรอบพักตัวหรือยกตัวขึ้นไปได้เนี่ยนะครับหรือ break high เดิมขึ้นไปเนี่ยนะครับเบรกกรอบพักตัวขึ้นไปเนี่ย ก็ยังไม่ไป confirm ในเรื่อง divergence นะ ทีนี้ถ้ามันเนี่ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยกลายเป็นลงต่อเห็นไหมเป็นพักตัวแล้วลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่น divergence pure ๆเนี่ยก็อาจจะเจอลักษณะของเป็น false signal ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมองว่าเฮ้ยdivergence เนี่ยมันใช้การไม่ได้เลยนะอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆมันต้องมีการดู ภาพรวมอื่นๆประกอบด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าแบบเราไปดูสัญญาณ pure ๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับ ก็อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของประสบการณ์ด้วยนิดนึงนะครับ ทฤษฎีตามตำราเนี่ยมันแน่นอนต้องเอามาประยุกต์อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เราตรงตามตำราเป๊ะๆนะครับ อย่างผมก็เอามาประยุกต์ใช้นะมันก็ถึงวิเคราะห์ออกมาได้เห็นภาพบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ โอเค มาดูกันต่อ ถ้าวันนี้ปิดลบแบบนี้นะ ต่อให้หลุดหรือไม่หลุดโซน ผมมองว่าโมเมนตัมในระยะสั้นถึงระยะกลางก็ยังอยู่ในฝั่ง bearish แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับ จะมองว่าราคามีแนวโน้มที่จะลงไปต่อได้อยู่ ก็ จนกว่ามันจะสามารถมีแท่งวันที่ปิดบวกสวนขึ้นมาแรงๆได้ ก็จะมองว่าอ่ะโอเค อาจจะเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามา เริ่มที่จะอยากจะปรับฐานแล้วบ้างอะไรบ้างอ่ะอันนั้นค่อยจะเริ่มค่อยจะพิจารณามุมมองในเรื่องของการพักตัวอีกรอบ แต่ถ้ายังไม่มีแท่งวันที่มันปิดบวกขึ้นมาได้เลยยังปิดลบต่อเนื่องกันอยู่นะ ผมมองว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะลงไปต่อได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะในเรื่อง buy on dip นะครับ มันก็บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ทำให้คุณได้ ต้นทุนที่ต่ำนะครับ เป็นจังหวะเข้าที่ดีนะ แต่ว่า ในลักษณะของการ buy on dip มันก็ต้องมีการคุมความเสี่ยงอีกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีมันมี dip ใน dip อะถูกในถูกอะเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคิดว่าถูกแล้วนะครับ เข้าพรวดเข้าไปช้อนพรวดเลยนะครับ มันก็จะมีถูกอีกได้ เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือคุณจะจัดการ ความเสี่ยงตรงนั้นยังไงนะครับ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะใช้เทคนิคเข้ามาช่วยในแง่ของเจอการที่ราคามัน dip ลงมานะครับ ก็อาจจะยังไม่แบบเล่น buy on dip แต่อาจจะรอการฟอร์มตัวนะครับ แล้วก็เริ่มมีการเบรกกรอบพักตัวขึ้นอะไรเงี้ยแรงดู ปริมาณของ volume ในฝั่งแรงซื้อเริ่มมีนัยยะเพิ่มมากขึ้นแบบมีนัยยะอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเริ่มเข้าซื้ออันนี้ก็จะเล่นก็จะมีการจัดการความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งก็ซึ่งบางทีก็อาจจะดูดีก็ได้อาจจะดีกว่าก็ได้ในจังหวะของการเข้านะแต่แค่อาจจะไม่ได้ราคาถูกเท่ากับตอนที่คุณ buy on dip แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับคุณก็ต้อง ลองประเมินความเสี่ยงดูในการเล่นแต่ละแบบนะไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ยฉัน คิดว่าจะเล่นยังไงก็เล่นไปเลยอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายเนี่ย คุณกำไรที่คุณได้มาในช่วงที่ผ่านมาคุณจะมาคืนช่วงแบบนี้หมดนะเพราะฉะนั้นนะครับก็ อย่างที่พยายามเตือนพยายามบอกมาตลอดทั้งในไลฟ์สดหรือในวิดีโอวิเคราะห์พวกนี้นะครับก็ ควรที่จะวางแผนรับมือนะครับให้ครบทุก scenario ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นการ เข้าซื้อแล้วเป็นไปตามแผนหรือเข้าซื้อแล้วไม่เป็นไปตามแผนนะครับคุณต้องมีแผนรับมือมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับพอเวลามันเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยมันจะได้ take action ได้ง่ายๆนะครับผมประมาณนี้เนาะก็ อันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับภาพรวม บิทคอยน์ประจำวันนี้นะครับในส่วนของคืนนี้นะครับก็ผมน่าจะมาประมาณ เมื่อคืนมาช้าหน่อยนะในส่วนของไลฟ์สดนะครับก็วันนี้อาจจะมาประมาณสัก2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะพยายามจะมาให้ไวขึ้นนะครับถ้าใคร ว่างนะครับก็ไปฟังกันได้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับในส่วนของคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับในฝั่งของ Facebook เนาะในฝั่งของ YouTube ก็ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมใกล้จะ1,000 sub แล้วเนาะฝากหน่อยนะครับแล้วเจอกันนะครับในคืนนี้นะ สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.